รายงานผลบั้งไฟ เก้าสิบแปดแห่สนาม
บั้งไฟหมายเลข
เอาไป เอาครับครับ
เจ๊แปมสั่งลุย บอยหนึ่งร้อย แห่
สนาม
สนาม
สิบ่ได้อีหลีวะ ออกยาแล้วสวนผู้สังเนาะ
แจ้งทุกท่านนะครับที่สนใจลาบก้อย ต้นขามลาบแซ่บนะครับ บั้งไฟ บั้งไหนเบอร์ไหนที่พร้อมตอนนี้ ขึ้นที่ฐานได้เลย เออผู้หญิงก็ได้ น้ำแข็ง ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ ฟังรายงานผลครับ
รายงานผลไฟเบอร์หนึ่งสามสอง
ได้มาตัดสินได้มีการปรึกษาพูดคุยและอบรมกันเป็นที่เรียบร้อย
พี่เลี้ยงลงจากเวที เราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าน้องแมรุ่นสังกัดน้องโมเดลพร้อม หนึ่ง สอง สาม อ๋อโมเดลนะครับไปแล้วนะครับขวางไป ขวานะครับ ใครรับผิดชอบนะครับ
วันนี้ชัดเจน
คุ้มหลักบ้านวงเล็บอาหลงจู พร้อม หนึ่งสองสาม
หมุนหางขวาสองสามรอบ
เราจะไปเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ สอโพคินน้องจุ้ย พร้อม หนึ่งสองหกโป๊ะเชะโมบายขอนแก่น พร้อม หนึ่ง สองสาม อ่า หนึ่งสองหกโป๊ะเชะโมบายขอนแก่น พร้อม หนึ่ง สองสาม อ่า สามทางสายฟ้าโคกหินแห่สองเรนูนครพร้อม หนึ่งสอง สาม เรนูนคร
ถิ่นนี้ช่างมีมนต์คลัง
จตุพรเพชรดอนหวายสองพร้อม หนึ่ง สองสามสามสอง หนึ่งครับ อ้าวอ้าวกินต่ำกินต่ำกินต่ำ พร้อม หนึ่งสองสามสามสอง พิชาไปไปไปมอดไฟสัก
ตั้งเรียบร้อยรอ นะครับความพร้อมที่คณะกรรมการเราพร้อมกับจิตอาสาที่กำลังไปดับไฟนะครับตรงคันคูเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาอดเอาเจ้าหน่อยหนึ่ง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 ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าสามบ้างนะครับรอที่จะปล่อยจากฐานจุด
ต่อบั้งไฟนะครับ
ครับ
พร้อมเราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์ตองหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กะเลียงกะเลียงโอ้โห กะเลียงไปขับ
ป้าโทษกะเลียงบา
กลางโกครับ
สุดยอด
ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นครับ เอาเลยครับ นี่แหละครับจิตอาสาไปช่วยดับ
สอง สาม
โอ้โหครับยังทำงานอยู่
งานว่างครับขึ้นเลยครับขึ้นเลย
หมายเลขหนึ่งสองหกตกระยะทางหกแปดศูนย์เมตร
หนึ่งสองหกนะครับโปเชโมบายขอนแก่นนะครับระยะทางหกร้อยแปดสิบเมตรหกแปดศูนย์เมตรครับ
ให้ไปให้แบบโน้ต โคเชโมบายขอนแก่น
ตอนนี้
งานของบั้งไฟเบอร์แปดเจ็ดตกระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเมตรครับ
กับรายงานผลบั้งไฟเบอร์แปดสิบเจ็ดวัยรุ่นสามสามแตงโมแดงตกในพิกัดระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร หนึ่งสี่สามศูนย์
สามสามสอง ขวัญใจเทพธิดาไปแล้ว
นนม่วงนนม่วง
หนึ่งหนึ่งเก้าจิมมี่พังโคนน้องปันปันพร้อม หนึ่งสองสาม
ลันลันลาลันลาลันลาลากยาวครับ แล้วก็เอาหัวลง
หนึ่งสองสามสามสอง เมกาเมกาโอ้ขึ้นสูงนะครับ
อ๋อ ขึ้นสูงครับ
สองสามสามสอง โอ้เป็นหมอกโอ้
สวยงามครับสวยงาม
คอยสองวงเล็บบ้านแร่พร้อมหนึ่งสองสาม ไปแล้วครับขึ้นสูงเบียดซ้ายนิด
มีลุ้นนะครับ